สี่ ขั้นตอนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากภาครัฐ มีขั้นตอนอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับผมครับ เกียรติเกียรติรัตน์จินดามณีครับ กับช่องเท่ากันใหม่ครับ วันนี้ครับผมสรุป สี่ ขั้นตอนในเรื่องของการขอรับเงินเยียวยานะครับ ในกลุ่มของคนที่ใช้แรงงานนะครับ เป็นลูกจ้างอาชีพอิสระ และไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม เพื่อที่จะรับเงินเยียวยาการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ โดยจะเริ่มเปิดรัฐเปิดให้เปิดรับให้ลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะครับ สี่ ขั้นตอนมีอะไรบ้างครับ เรามาดูกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ โดยคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับการเยียวยาต้องมีคือนะครับ ต้องเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มแรงงานครับ ลูกจ้างชั่วคราวครับ อาชีพอิสระครับ และไม่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ อาชีพอิสระเช่นค้าของค้าขายนะครับ ลูกจ้างชั่วคราวรายวงรายวันต่างๆนะครับ ไม่ได้อยู่ในประกันสังคมนะครับ มาตรา สามสิบสาม นะครับ มาตราสาม มาตรา สามสิบเก้า หรือมาตรา สี่สิบ นะครับ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นๆจากโควิด สิบเก้า นะครับ เนื่องจาก เนื่องจากการปิดพื้นที่เสี่ยงของโควิดนะครับ ปิดพื้นที่เสี่ยงชั่วคราว เช่นเขาปิด สามสิบ วันนะครับสิบ ยี่สิบสอง วัน สามสิบ วัน อะไรก็แล้วแต่นะครับ และมีการหยุดกิจการของธุรกิจที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดนะครับ ของไวรัสตัวนี้ เช่นนะครับ สนามมวย สนามกีฬา สถานบันเทิง สปา ฟิตเนส เป็นต้นนะครับ และจริงๆบริเวณที่เกี่ยวเนื่องเนี่ย พวกที่เป็นขาย ไก่ย่งไก่ย่างข้าวต้มข้าวต้มอะไรพวกนี้มันก็เกี่ยวเนื่องกับพวกนี้นะครับ และในส่วนที่อยู่ในระบบประกันสังคมนั้นนะครับ กรณีที่เป็นกรณีที่เราอยู่ในระบบประกันสังคมไม่ได้ ห้าพัน นะ แต่คนที่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ย สิ่งที่คุณจะได้คือจะได้รับเงินนะครับ ได้รับเงินกรณีที่ว่างงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะครับ ได้รับเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะครับ โดยแยกเป็นกรณีคือนะครับ กรณีที่นายจ้างไม่ทำงานไม่ให้ทำงานนะครับ ก็รับเงินไป หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ก็กลมๆก็สักประมาณ หก เดือนนะครับ หรือกรณีที่รัฐสั่งให้หยุดนะครับ ก็รับไม่เกิน เก้าสิบ วันนะครับ ก็ตรวจสอบคุณสมบัติของตัวท่านเองนะครับ เท่านี้เราเป็นอาชีพอิสระนะครับ กลุ่มที่ใช้แรงงงแรงงาน กรรมกรต่างๆนะครับ หรือพนักงานที่อยู่ในพวกร้านอาหารต่างๆ เด็กส่งเด็กเสิร์ฟนะครับ อาชีพอิสระเป็นฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับ คุณสมบัติเหล่านี้ผ่านนะครับ ท่านเตรียมตัวไปลงทะเบียนขอรับการเยียวยาได้นะครับ ขั้นตอนที่สองครับ เตรียมหลักฐานนะครับ ในส่วนของการเตรียมเอกสารเพื่อของการชดของเงินชดเชยเนี่ย ผู้ที่มีความประสงค์จะเยียวยาจะต้องมีหลักฐานดังต่อไปนี้เบื้องต้นนะครับ หนึ่งก็คือบัตร ประชาชนนะครับสองข้อมูลส่วนบุคคลชื่อที่ยงที่อยู่ทำอาชีพอะไรยังไงนะเอาง่ายๆท่านอาจต้องเตรียมโปรไฟล์เรื่องของเรซูเม่เบื้องต้นไว้นะครับว่าทำงานที่ไหนอะไรยังไงและที่สำคัญคือข้อมูลของนายจ้างในเรื่องของการรับเงินในเรื่องของการจ้างนะครับแต่ถ้าท่านเป็นอาชีพอิสระค้าขายต่างๆอาจจะอาจต้องเตรียมเพื่อบวกบุ๊กแบงค์หรือเตรียมรูปส่งรูปถ่ายว่าท่านท่านทำอาชีพนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะครับผมแนะนำว่าเตรียมไปให้มากที่สุดนะครับเกินดีกว่าขาดนะครับถ้าขาดไปท่านอาจอันหนึ่งอะไรท่านไม่ได้มันก็อาจจะลำบากนะครับเพราะเตรียมให้เกินหน่อยอาจจะเช่นรูปภาพว่าท่านทำค้าขายนี้นะครับเอกสารจากเจ้าหน้าจากจากบริษัทก็คือเป็นหนังสือรับรองว่าเราเนี่ยเป็นลูกจ้างชั่วคราวหรือรับจ็อบอิสระอยู่ที่นี่นะครับ ของบริษัทนี้ตอนนี้ได้รับการกระทบจากตัวภาวะไวรัสโควิด สิบเก้า ไอเขาออกหนังสือพวกนี้ให้แล้วก็สแตมป์ตราให้หน่อยนะครับอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันระหว่างลูกจ้างชั่วคราวนะครับฟรีแลนซ์และก็บริษัทที่ได้รับผลกระทบนะครับเพราะเตรียมหลักฐานของท่านให้พร้อมนะครับก่อนที่จะไปยื่นแบบยื่นความจำนงนะครับขั้นตอนที่สามครับ ลงทะเบียนนะครับผู้ที่จะประสงค์รับการเยียวยาเนี่ยเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะครับลงทะเบียนได้สองช่องทางนะครับช่องทางที่หนึ่งก็คือ website ที่มีชื่อว่าเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับก็ไปลงทะเบียนที่นี่ได้เลยนะครับ ก็อาจจะ ค่อยๆทยอยลงกันไปนะครับเพราะยังไม่มีกำหนดว่าจะลงลงเสร็จตั้งแต่เมื่อไหร่วันแรกมันอาจจะตูมเข้าไปอาจจะเกิดปัญหาอย่างที่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือเรื่องของพวกเว็บไซต์มันอาจจะดาวหรืออาจจะดับไปได้นะครับก็ค่อยๆทยอยลงกันไปนะครับช่องทางที่สองก็คือผ่านช่องทางธนาคารของรัฐนะครับได้แก่ธนาคารออมสินครับธนาคารกรุงไทยและธนาคารธกสนะครับ ท่านได้หนังสือรับรองนะครับตรวจสอบคุณบัตรเรียบร้อยได้หนังสือรับรองนะครับเตรียมบัตรประชาชนเตรียมข้อมูลในเรื่องของการทำงานของท่านไปติดต่อธนาคารก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแต่อย่าลืมนะครับการไปติดต่อธนาคารท่านใส่แมสนะครับแล้วก็ทำเตรียมพวกเจลล้างมงล้างมือไปด้วยนะครับก็ไปติดต่อที่ธนาคารได้ครับขั้นตอนที่สี่ครับเมื่อท่านลงทะเบียนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้รับเงินเยียวยาจำนวน ห้าพัน บาทภายหลัง ห้า วันหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ย้ำนะครับลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ถ้าไม่เสร็จสมบูรณ์ก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับโดยจะเงินเนี่ยจะถูกโอนเข้าบัญชีในระบบพร้อมเพย์นะครับที่ผูกกับบัตรประชาชนหรือโอนเข้าบัญชีออมทรัพย์ของผู้รับเงินนะครับและนี่ก็คือ สี่ ขั้นตอนครับในการจะขอรับเงินเยียวยาจำนวน ห้าพัน บาทจากทางภาครัฐนะครับเตรียมข้อมูลเอกสารของท่านให้พร้อมนะครับตรวจสอบคุณสมบัติและพรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด ก็ไปเริ่มลงทะเบียนแล้วก็รอรับเงินการเยียวยาครับนอกจากเงินการเยียวยาแล้วครับเราก็ช่วยภาครัฐด้วยนะครับอยู่กับบ้านไม่ออกไปไหนนะครับเพื่อ ลดการแพร่ระบาดของเจ้าตัวเชื้อไวรัสถ้าออกไปไหนก็อย่าลืมปิดแมสแล้วก็นำเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะครับและนี่ก็คือความรู้ดีๆจากช่องเที่ยวกันใหม่ในช่วงภาวะวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ระบาดนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ